ชาวตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการรวมกลุ่มคนว่างงาน และกลุ่มผู้สูงอายุภายในหมู่บ้าน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการนำผักตบชวาที่ไร้ค่า และยังสร้างปัญหาระดับประเทศ นำมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จัดทำผลิตภัณฑ์แปรรูปที่หลากหลาย ให้กลายเป็นสินค้าสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นั้น มี ผักตบชวา กาวร้อน เครื่องรีดผักตบชวา กรรไกร เข็มหมุด สีย้อมผ้า เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างสรรค์งานจากผักตบชวาได้หลากหลายรูปแบบ หัตถกรรมผักตบชวา ทำมาจากผักตบชวา ซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่น ได้นำมาออกแบบแปรรูปเป็นของใช้ได้หลากหลายชนิด แนวคิดที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสร้างรายได้ให้กับผู้คนในตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี